ขอบคุณครับพี่
ชิมชิมดูก่อนนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่า
ฝาดก่อน
มันจะฝาดแต่ฝาดตัวเนี้ยมันเป็นฝาดสมานฝาดสมานคือ
อืม
คือคุณประโยชน์มันอยู่ที่ตัวฝาด
ครับ
แต่ต้องทานด้านข้างนะคะ
นี่ครับ
ด้านอ่าเนี่ยถูก
อืม
อ่า
แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็ทานมานะครับ
อืม
เพราะเขาเขาไม่รู้จะกินแบบนี้ครับ
<laughs>
ใช่
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้า
สวยสวย
ลูกสองลูกแรกไปแล้วนะ มันก็จะเริ่มกลืนละ
ครับ อืม
ยิ่งไว้สองสามวันในตู้เย็นนะเอาออกมาความฝาดจะไม่มี
เคล็ดลับ
ไอ้ย่า
เคล็ดลับเคล็ดลับแช่เย็นจะอร่อยมากขึ้น
หวานกรอบนุ่มหวานกรอบ
จะอร่อยที่สุด
<coughs> หวานกรอบ
ใช่ครับ
ใช่
ยังมีฝาดอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
พี่อันนี้ผมพูดจากใจนะ
ครับ
ฝาดไม่มีเลยมันจะหวานล้วนเลย
ถามจริง
อืม
พูดจริงพี่ผมไม่โกหกอ่ะ
ไม่แต่ละคนแต่ละคนเขาไม่เคยไม่เคยนะเขาก็กิน
<laughs> คือ
ลิ้มลิ้มรส
ว่าฝาดแต่
ผมน่ะ
นิดหน่อย
เห็นมาหลายครั้ง ผมไม่กล้าซื้อ
อืม
อ๋อ
แฟนผมบอกว่า พี่อินอินทผลัมอ่ะมันต้องกินสดๆพี่
อืม
ผมก็ไม่รู้ไง
เคยกินแต่แบบไอ้เป็นแพ็กเกจแล้วก็เป็นไอ้แบบอบๆมา
ใช่
แบบอิสลามถือศีลอดอ่ะพี่
มันก็มัน
อ่าใช่ค่ะ
<coughs> อืมสวยครับสวยมากเลยโอ้โห
ก็ก็โอเค
อืมแดงมะเหมียวนะ
ยิ่ง ยิ่งสีเข้มยิ่งสีจะเข้มยิ่งยิ่งความฝาด
ใช่ถ้า
อืม
ไม่มีเลย
แฟนแฟนผมบอกว่าถ้าเกิดมันมีลายลายเนี่ย
เข้มๆนะ
อืม
มีลายลายเนี่ยแปลว่าอันนั้นหวาน
อ่าความหวานใช่ค่ะ
อืม
ชิมดู
มันแตกมันแตกความหวานมันแตกเป็นลายเลย
ขอบคุณมากครับ
ไอ้นวลนวลเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นธรรมชาติของมันนะ
อืม
อ่าใช่ครับ
ครับ
มันเหมือนองุ่นอะ
แต่แต่ถ้าถ้ามีมีลายเนี่ย
ครับ
ไอ้นวลนวลเนี่ยก็คือมันจะปกป้องผิวมันเหมือนคล้ายๆเคลือบแว็กเพื่อให้รักษา
อืม
แต่อันเนี้ยคือ ปลอดสาร
อืม
ทานได้เลยฮะ
เพราะที่สวนจะจะไม่ไม่ใช้พวกสาร
อืม อืม
เลย
การปลูกอินทผลัมอ่ะ นี่ได้สูตรมาจาก ที่บ้านแฟนผม เขาบอกว่า
สวยครับพี่สวย
ถ้าเกิดเราไม่เพาะเลี้ยงหรือว่าเราไม่ซื้อต้นตัวเมียมันจะไม่มีลูก
ใช่ค่ะ มันต้องผสมเกสร
และต้น ใช่ครับ
ฮะ
แล้วมันผสมเกสรยากมาก
อืม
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 เนี่ยต้นตัวผู้อยู่แนวนู้น
อืม อืม
นั่นเหรอครับ
ค่ะ
โอ้สวยมากครับอร่อยมาก สุดยอดเลยครับเนี่ย
แต่ละคนแต่ละคนที่ที่